เนี่ยอร่อยหอมใบเตยห่วยห่วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม หวาน เหนียวมันฝรั่ง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเจอกับสาวบีอีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้จะพาเข้าครัวทำขนมหวานนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะจากมันฝรั่งที่เราไปเก็บมานั่นแหละค่ะบีเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ไปไสบ่ได้เลยค่ะฝนตกลมอย่างแรงมากๆค่ะกรมอุตุบอกว่าวันนี้จะมีลมแรงกับฝนตกห้ามเข้าป่านะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากลัวต้นไม้จะโค่นได้เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นมันฝรั่งที่เราไปเก็บมาแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบีเลือกเอาแต่หัวน้อยๆเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ แค่นี้ก็กินไม่หมดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ล้างทำความสะอาดเอาดินออกเขากับหัวขาวไปลอยด้วยค่ะ งามงามสดสดเนี่ย ทำขนมหวานสุดยอดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ถูๆไทยๆออกนิดหน่อย เกี่ยงปล่อยลอยนี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะปอกก่อนอันนี้เหลือ สองลูกเมื่อวานก่อนบีเฮ็ดกับข้าวให้สามีเนาะมันเยอะเกินไป ก็เลยเหลือไว้สองลูกอยู่นี่ อยากกินยามใดก็สิลงไปเอาอยู่ห้องใต้ดินคือเก่าแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องตรงที่บีเก็บไว้นั่นแหละ อืม ปอกเปลือกเขาออกเลยค่ะ หนึ่งกินซื่อๆคือมัน คือมันเทศมันแก้วบ้านเฮานี่ก็ได้ค่ะแซ่บคือกัน นั่นแหละ บอกมาแล้วก็ขาวไปเลยคือเฮาซื้อนี่แหละค่ะหัวงามๆซ้ำ แห้งแห้งของฟรีมักแต่ว่าของฟรีนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ <laughs> ปอกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วหั่นเป็นชิ้นค่ะ แล้วแต่มัก เล็กใหญ่ ตามที่เราสะดวกเลยค่ะบีก็จะพาเครื่องแค่นี้ค่ะ จริงๆแล้วมันก็พอดีอยู่นะแต่ว่ามันใหญ่สำหรับสาวบีค่ะ <laughs> ลูกเล็กๆแบบนี้ไปอบ ใส่ชีสนิดหน่อยอ๋อสุดยอด ตั้งหม้อเลยค่ะ เตรียม มะพร้าวก็มีแต่กระป๋องเด้อค่ะอยู่นี่ มีเป็นแบบลูกก็มีค่ะแต่ว่าข้านนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแบบให้สะดวกสบายค่ะ เทลงไปเลย บีก็จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งกระป๋องนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแบบ บ้านๆง่ายๆของเขาไปเลยเดี๋ยวเขาก็จะละลายของเขาเองค่ะ อยู่นี่ก็สะดวกสบายค่ะพ่อแม่พี่น้องอาหารไทยนู่นนี่นั่นก็มีตามห้างทั่วไปแล้วทุกวันนี้ค่ะเตยของเราก็จากสวนเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เก็บมาหอมๆค่ะใส่เข้าไปด้วยค่ะ โอ้โอ้ เอามันของเราลงไปเลย นี่มันก็สิพอดีค่ะ แต่ว่าบีจะเอาน้ำใส่นิดนึงเนาะค่ะ นี่ พอดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สาวบีก็จะใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่ลงอะไรลงไปทุกอย่างตอนนี้เลยนะคะ ไม่มีกะมีเกณฑ์หรอกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อยากได้อะไรก็ชิมเอาเลยค่ะ รสชาติแบบใดก็ชิมเอาค่ะบ่มีสูตรตายตัวเฮ็ดกับข้าวค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ว่ากะกะเอาก่อนเนาะ บางคนก็ชอบหวานน้อยหวานมาก แต่แต่ว่าบีกะบ่แม่นว่าหวานจนเกินไปเนาะค่ะ เอารสชาติพอดีของเรากลมกล่อมเนาะค่ะ ใส่เกลือลงไปแค่นี้ค่ะ นี่พอ เดี๋ยวเขาจะมีรสชาติเค็มจนเกินไปมันสิบ่แซ่บเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เค็มนิดนิด เดือดปุ๊บปุ๊บมานานแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ เดี๋ยวบีขออนุญาตเอานี้ออกก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเนาะ หวานอีกนิดนึง อันนี้จืดเกินไป อีกนิดนึงพอ พอเลย บีบ่มีน้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บเขาจะสีเหลืองอ่อยหอยงามค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะป้า ไปซิมกันเลยเนาะเฮาจ้ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ เมนูนี้ใครยังไม่เคยลองค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มันอร่อยเพีย สดโกโก้ อืม สุดยอด อืม เนื้อมันฝรั่งเขาจะมีเหนียวเหนียวหน่อยนึงค่ะพ่อแม่พี่น้องเหนียวเพราะว่าเป็นเป็นมันฝรั่งสด อ่ากะทิของเราก็ปรุงตามใจชอบ อืม หวาน เหนียวมันฝรั่ง จะผสมกับฟักทองก็อร่อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทานพานไผสิ ลองลองได้นะคะ คิดอยาก จะกินขนมหวานอยู่บ้านเครื่องไม่พร้อมอะไรไม่ครบ มันฝรั่งจัดได้ผ่านค่ะพ่อแม่พี่น้อง บีขอแนะนำนะคะ มันฝรั่งนะอย่าต้มจนเขาเปื่อยนะคะ พอเวลา เราต้มจนเขาเปื่อยแล้ว ในหม้อเราก็ร้อนอยู่นะ มัน มันอยากให้สีเปื่อยไปหนาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้มแค่กรุบๆไว้ก่อน และทีนี้เราก็จะปล่อยในหม้อร้อนของเราน่ะ เขาก็จะสุกไปด้วยค่ะ พอเวลาเขาเย็นเขาก็จะได้พอดี มันจะไม่เละจนเกินไปเนาะ อืม อร่อย อืม